สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel KyoYOLO สำหรับวันนี้ผมก็จะมาประกาศผลรางวัล การร่วมสนุกกิจกรรมฉลองครบ สองแสน เวลของ channel ผม เย่ แหมสำหรับ ทีมที่ชนะบอลยูโรนะก็เป็นโปรตุเกสนั่นเองนะฮะ โดยที่กัปตันโดก็ เจ็บก่อนนะฮะทำให้ไม่สามารถช่วยทีมต่อได้ แต่ก็นั่นแหละ เอาเป็นว่าโปรตุเกสชนะนั่นแหละฮะสำหรับผู้ที่ ตอบถูกนะ นี่ ผมใช้โปรแกรม อ่าซุปเปอร์สุ่มนี่นะ อ่า สำหรับผู้ที่ตอบถูกเนี่ย ผมแยกแบ่งเป็นสองฝั่งและโปรตุเกสเป็นผู้ชนะไปนี่รายชื่อของคนที่ชนะโปรตุเกสทั้งหมด อ่า ที่ทายโปรตุเกสมา โอเค อ่า โค้ดมีทั้งหมด สิบสาม โค้ดนะ แต่ว่า มัน มีผู้ร่วมสนุกมาเกินกว่า สิบสาม โค้ด ผมก็จะสุ่มรางวัลเอาละกัน โอเค ปิดไปก่อน อ่า เลือกเป็น โปรตุเกสครับ เพราะโปรตุเกสชนะไป ปิดนี่ก่อน อ่า ลองไว้ตรงกลาง เอาไว้ข้างบน อ่ะ ชื่อแรก มา ชื่อแรก คุณฟ้าประทานครับ ยินดีด้วยสำหรับโค้ดชิ้นแรกนะ โค้ดแต่ละโค้ดนี่มันเป็น อ่า โค้ดไม่เหมือนกันนะ โอเค คุณฟ้าประทานครับ ยินดีด้วยสำหรับโค้ดแรก อ่า คนต่อไปเลย สิบสาม โค้ดนะ คุณ เอ ดี เอส เอฟ เอ เอาไป นะฮะ ยินดีด้วยครับสำหรับโค้ดที่สอง ต่อไปเลย คุณคุณชายจีนฮะ ยินดีด้วยครับผมสำหรับโค้ดที่สาม คุณ Bollser Nattanan Junbuala นะฮะ ขออภัยอ่านอ่านชื่อผิดนะครับผม ยินดีด้วยครับผม คุณ ซี อาร์ นะฮะ น่าจะใช่ ยินดีด้วยครับ ผ่านไปห้าอันแล้วนะ คุณ Nok Yontasart ยินดีด้วยครับผม คุณอีริก คิว ยินดีด้วยครับ อ่า คุณคนไร้ชื่อ ยินดีด้วยครับผม โอเคผ่านไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วนะ เดี๋ยวไปกันต่อ คุณชด มาทา อ่า เอาว่าคุณชดละกันโอเคยินดีด้วยครับ แปดอันนี้เก้าอันนี้อันที่สิบ คุณ Camp Tny ยินดีด้วยครับ อ่าเหลือสามคนสุดท้าย คุณโอมปองแท้ยินดีด้วยฮะ คุณ Sataan Chaiyawan นะยินดีด้วยครับ เอ๊ะไหนดูใหม่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง โค้ดสุดท้ายนะอันนี้กลุ่มครั้งสุดท้ายแหละ คุณ sweetneal at หกสิบหก at hotmail นะฮะยินดีด้วยครับสำหรับ ผู้ที่ได้รางวัลทั้งสิบสามท่านนะครับผมสำหรับผู้ที่ไม่ได้รางวัลก็ไม่เป็นไรครับผมถือว่าเข้ามาร่วมสนุกกันนะ สำหรับผู้ที่ได้รางวัลเนี่ยผมก็จะส่งโค้ดไป ทางอีเมลที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับผม แหม แต่วันนี้ผมขอบคุณจริงๆมากเลยที่อยู่กับ channel ผมมาก็ สองแสน วิวกำลังจะก้าวขึ้นสู่ สองพัน sub เนี่ยผมดีใจมากที่มีคนติดตามคอยให้กำลังใจอย่างนี้กันมาตลอดนะครับผม แหมกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็น่าจะมีทุกๆเดือนแหละฮะ โอเคสำหรับวันนี้ kyoyolo ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมนะครับผมกดไลค์และกด subscribe Channel ผมด้วยจะได้มี ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆมานั่นเองโอเคสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ